ดีค่ะ วันนี้ดาวก็พามาชมนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซันคิงมาเลนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาอ่าล็อตชุดโปรเหมือนเดิมนะคะ เป็นเข่งเล็กเบอร์หกนะคะ ชุดนี้จะเป็นเข่งเล็กเบอร์หกทั้งหมดเลย เป็นมูซันคิงมาเลทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวให้ดูลักษณะลำต้นก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวดาวจะ อ่าแจ้งรายละเอียดกับลูกค้านะคะ เดี๋ยวบอกรายละเอียดว่าลักษณะสายพันธุ์มูซังคิงมาเลทั้งต้นไม้แล้วก็ทั้งผลนะคะ กับมูซังคิงเปตงเป็นมูมูซังคิงที่เสียบยอดบ้านเรามีความแตกต่างกันแบบไหน ทั้งใบแล้วก็ทั้งผลนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำแล้วก็จะแจ้งรายละเอียดให้ลูกค้าทราบนะคะ พามาดูอ่ารายละเอียดเกี่ยวกับ ลำต้นก่อนนะคะอ่าชุดนี้นะคะเป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซันคิงมาเลเข่งเล็กเบอร์หกนะคะ อันนี้เป็นไซส์เข่งนะคะ เข่งเล็กเบอร์หกไซส์อยู่ที่ความสูงสองเมตรนะคะ เบอร์หกนะคะ ไซส์สูงสองเมตร เป็นอ่าทุเรียนเข่งแบบกิ่งแพนนะคะ กระโดงก็มีบ้างนะคะ แต่ไม่เยอะนะคะ กระโดงจะเป็นประมาณนี้นะคะ มีบ้างไม่เยอะด้านหลังสุดนะคะ แต่อ่าส่วนมากแล้วจะมีกิ่งแพนแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ชุดนี้นะคะไซส์สองเมตรเลย เข่งเบอร์หกนะคะ เป็นเข่งเล็กนะคะอ่าชุดนี้นะคะจำหน่ายกันเข่งละแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ชุดนี้บริการจะส่งทั่วไทยอ่าจะส่งแบบ ส่งลงกล่องเคอรี่นะคะ อ่าหนึ่งกล่องใส่ได้หนึ่งเข่งนะคะ ส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์หนึ่งกล่องใส่ได้สิบสองเข่งนะคะ ส่งรถกระบะรั้วนะคะหนึ่งคันใส่ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเข่ง แต่เรามีโปรโมชั่นนะคะ ส่งแบบรถกระบะรั้วนะคะหนึ่งกล่องนะคะหนึ่งเอ่อหนึ่งคันนะคะหนึ่งคัน ลูกค้าสั่งซื้อนะคะหนึ่งร้อยต้นขึ้นไปนะคะหนึ่งคันจะใส่ได้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ เข่งนะคะ แต่ลูกค้าสั่งหนึ่งร้อยเข่ง เข่งละห้าร้อยบาท เราบริการส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะคะ หนึ่งร้อยเข่งนะคะ เข่งละห้าร้อยบาท บริการส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะคะหนึ่งร้อยเข่งขึ้นไปนะคะหนึ่งร้อยเข่งนะคะ อ่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะอ่าสายพันธุ์มูซันคิงมาเลสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์หนึ่งกล่องนะคะ ค่าส่งภาคกลางภาคเหนือภาคอีสาน ค่าส่งอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาท ใส่ได้สิบสองกล่องไอ้ใส่ได้สิบสองเข่ง แต่เรามีอ่าแถมนะคะ แถมให้ลูกค้า หนึ่งเข่งเป็นสิบสามเข่งต่อหนึ่งกล่องนะคะ ลูกค้าซื้อแค่หนึ่งกล่องสิบสองเข่ง เราจะแถมฟรีให้หนึ่งเข่ง สิบสองแถมหนึ่ง อ่าได้ไปสิบสามเข่ง ส่งทั่วประเทศ แต่บางพื้นที่จะส่งถึงบ้านไม่ได้นะคะ อย่างที่แจ้งไปทุกคลิปเลย บางพื้นที่ อ่า พื้นที่ไหนอยู่นอกเขตนะคะ ไปรษณีย์ไม่มีลิฟต์ ทางรถของไปรษณีย์เป็นรถหกล้อนะคะ ไม่สามารถไปลงกรงให้ได้ ต้อง อ่า ส่งได้เฉพาะในเขตนะคะ อันนี้คือจะส่งให้ถึงบ้านได้เลย ถ้ารถหกล้อไปลงได้ถึงนะคะ อ่า ทางไปรษณีย์เขาจะเอาใส่รถกระบะ กระบะ ตู้ทึบกระบะนะคะ ใส่รถไปส่งให้ถึงบ้าน ถ้าอยู่ในเขต แต่ถ้าอยู่นอกเขตนะคะ รถหกล้อไปลงไม่ได้ ต้องใส่รถกระบะไปลงนะคะ ทีนี้ลูกค้าต้องไปรับเองที่ไปรษณีย์ใกล้บ้านนะคะ อันนี้เราแจ้งกันทุกคลิปนะคะ เรื่องการรับของนะคะ ส่งถึงบ้านได้ บางพื้นที่ บางพื้นที่ส่งถึงบ้านไม่ได้ ทั่วประเทศเหมือนกัน ทุก ทุกพื้นที่นะคะ บางพื้นที่นะคะ บางจังหวัดส่งได้ถึงบ้านนะคะ ถ้ามี ถ้าอยู่ในเขต แล้วก็ในเขตนั้นนะคะ อ่า ในเขตส่วนมากไปรษณีย์จะมี อ่า ลิฟต์นะคะ มีรถ รถหกล้อจะไปลงได้ ลิฟต์ก็อย่างเป็นแท่นนะคะ อย่างที่ อ่า ดาวถ่ายคลิปให้ดูบ่อยๆนะคะ ที่ อ่า รถหกล้อนะคะ รถหกล้อมาขึ้นที่ร้านนะคะ ขึ้นต้นไม้ที่ร้าน มันต้องเป็นลิฟต์แบบนั้น รถ รถหกล้อไปลงให้ได้นะคะ ถ้าไปรษณีย์ที่เขามีแท่นปูนนะคะ เพราะว่ากรงมันไม่สามารถยกกับคนได้นะคะ มันต้อง อ่า ลงแบบรถลิฟต์แล้วมีแท่นลิฟต์แล้วก็รุนเลยแบบเนี้ย เพราะมันหนักนะคะ กรงมันเป็นกรงเหล็กน้ำหนักมันจะเยอะนะคะ อ่า ลูกค้าที่สนใจนะคะ ส่งแบบหมอกรงไปรษณีย์ หนึ่งกรงแถมให้หนึ่งเข่ง หนึ่งกรงใส่ได้สิบสามเข่ง หนึ่งกรง สิบสองเข่ง แถมฟรีหนึ่งเข่งนะคะ ลูกค้าซื้อ สิบสอง แถมหนึ่งนะคะ แบบส่งหมอกรง แบบกล่องเคอรี่นะคะ แบบกล่องเคอรี่ เราแถมให้ไม่ได้ เพราะหนึ่งกล่องใส่ได้แค่หนึ่ง หนึ่งเข่งนะคะ หนึ่งกล่องใส่ได้แค่หนึ่งเข่งนะคะ แต่ค่าส่งไซส์สองเม็ดอันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ค่าส่งแบบราคาลดนะคะ ราคาลดเลย สองเม็ด จากราคาปกติกล่องสองเม็ดมันจะแพงนะคะ แต่เราก็จะให้โปรเป็นการลดค่าส่งนะคะ อ่า ทีนี้ลูกค้าท่านไหนที่สนใจชุดนี้ ดูคลิปต้นไม้แล้วนะคะ แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ดาวก็จะมาแนะนำนะคะ ลักษณะการดูใบทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลนะคะ เอาลักษณะใบก่อนนะคะ ลักษณะใบมูซังคิงมาเลดูนะคะ ใบของเขาจะโตแล้วก็ยาวแบบนี้นะคะ อ่า ใบจะโตแล้วก็ยาวมากเลยแบบนี้นะคะ เนี่ยดูใบนะคะ ดูลักษณะใบโตแล้วก็ยาวทุกใบเลยนะคะ โตมากแล้วก็ยาวมากนะคะ อันนี้ลักษณะของทุเรียนมูซังคิงมาเลนะคะ แต่ถ้าเป็นมูซังคิงของเบตงที่เสียบยอดบ้านเรานะคะ ใบจะเล็กแล้วก็สั้นกว่าเยอะนะคะ อ่า ลักษณะใบดูง่ายเลยนะคะ มูมาเลเนี่ยใบเขาจะโตมากแบบนี้เลยนะคะ อ่า อันนี้เป็นต้นพันธุ์ของแท้จากมาเลเลยที่เราสั่งเข้ามาขายตลอดนะคะ ใบเขาแบบว่าจะโตแบบโตเยอะๆ โตมากๆนะคะ ลูกค้าดูนะคะเนี่ยความโตของใบจะโตมากทุกใบนะคะโตมากเลยนะคะ ดูลูกค้าสังเกตดูง่ายไม่ยากมันจะโตทุกใบเนี่ยนะคะเห็นไหมคะเนี่ยคือความโตของใบนะคะโตแบบนี้เลยมูซันคิงมาเลของแท้ต้นพันธุ์นะคะเป็นของประเทศมาเลมูซันคิงมาเลนะคะเป็นของมาเลเลยแต่เอามาขยายพันธุ์ที่ประเทศไทยมาเสียบยอดที่ประเทศไทยบ้านเราแต่มาเสียบยอดที่บ้านเรามันไม่ได้ผลสำเร็จก็คือเสียบยอดแล้ว อ่าใบของเขาลักษณะใบจะไม่เหมือนกันใบจะเล็กกว่านะคะอันนี้เป็นของมาเลดูดูลักษณะใบใบของเขาโตมากนะคะนี่ดูลักษณะใบ ใบจะโตมากนะคะ ลักษณะใบของอ่ามูซังคิงมาเลใบของเขาโตแบบยาวแบบนี้เลยนะคะ นี่โตยาวแบบนี้เลยอ่าของบ้านเราของเบตงที่มาเสียบยอดที่ภาคใต้นะคะใบจะเล็กกว่าเยอะเลยนะคะใบจะเล็กแล้วก็สั้นกว่านะคะใบจะประมาณประมาณนี้นะคะใบจะประมาณตรงนี้เลย ใบจะเล็กแบบนี้นะคะกิ่งที่เพิ่งแตกนะคะ นี่เราหาใบเล็กไม่ค่อยได้นะคะของมาเล แต่ลักษณะใบของเขาก็จะมีความบางนะคะแล้วก็มีความบางแล้วก็จะมีอ่าเป็นเส้นๆเหมือนกันแค่ใบของเขาเล็กกว่านะคะมูซานคิงมาเลของอ่าประเทศมาเลนะคะของประเทศมาเลอ่าเขาเสียบยอดกับต้นกล้าทุเรียนป่ามาเลไม่ได้เสียบยอดทุเรียนบ้านเหมือนบ้านเรานะคะมูซานคิงมาเล อ่าต้นพันธุ์ที่นู่นก็จะมีความทนนะคะแล้วก็โตไวดูลำต้นนะคะ ลำต้นแบบทนมากโตไวมากนะคะเขาจะโตไวกว่าสายพันธุ์อื่นๆเลยอย่างเช่นทุเรียนสายพันธุ์มูซานอ่าสายพันธุ์หมอนทองอะไรพวกนี้นะคะอายุเท่ากันนะคะแต่ความโตนะคะ ตั้งเคียงกันแบบนี้มูซังคิงจะโตกว่าเยอะเลยโตกว่า มากด้วยดูแลง่ายกว่าด้วยนะคะมูซังคิงมาเลเสียบยอดต้นกล้าทุเรียนป่ามาเลดูแลง่ายนะคะเพราะว่าทุเรียนป่าเป็นทุเรียนที่ทนทุเรียนภูเขาแล้วก็โตไวด้วยนะคะ อ่าลักษณะใบแจ้งไปแล้วทีนี้แจ้งลักษณะ ผลนะคะผลทุเรียนมูซานคิงมาเลของแท้ของมาเลต้นพันธุ์ที่เราเอามาปลูกที่ประเทศไทยนะคะที่นี่นะคะผลของเขาโตกว่าบ้านเราเยอะเลยนะคะผลของมูซานคิงมาเลนะคะน้ำหนักจะอยู่ที่ตั้งแต่หนึ่งกิโลจนถึงห้ากิโลนะคะน้ำหนักได้มาตรฐานน้ำหนักโตมากนะคะเนื้อด้านในเป็นสีเหลืองเข้มเนื้อเหนียวมากนะคะที่สำคัญคือเม็ดลีบทั้งหมดเลยนะคะมูซังคิงมาเลอย่างที่ดาวผ่าเนื้อให้ลูกค้าดูนะคะ อย่างอย่างที่ในคลิปที่ผ่าเนื้อมูซังคิงมาเลให้ดูลูกค้าอ่าอยากจะดูเนื้อย้อนกลับไปดูคลิปได้นะคะอ่ากดที่วิดีโอนะคะแล้วไล่ลงไล่ดูได้เลยมีทั้งหมดเลยนะคะคลิปที่ผ่าเนื้อมูซังคิงมาเลนะคะลักษณะเนื้อก็คือเหนียวหวานมัน เนื้อจะแบบเหนียวมากนะคะ ผลเละนะคะ ผลเละ ลูกแดง ก้นแดง ก้นบานนะคะ สุกแบบแตกบาน ผลของเขาเนื้อก็ยังเหนียวนะคะ เนื้อจะไม่หลุดนะคะ อ่า ทุเรียนมูซังคิงมาในประเทศจีน เป็นประเทศที่บริโภคเยอะที่สุดนะคะ สั่งเยอะที่สุด สั่งจากมาเลไปเยอะที่สุดเลย มูซังคิงมาเลนะคะ ประเทศจีนจะชอบทุเรียนมูซังคิงมาเล ที่สำคัญคือมูซังคิงมาเลกินแล้วนะคะ มันจะไม่ร้อนนะคะ ไม่เหมือนทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองหรือสายพันธุ์อื่นๆ กินแล้วมันจะมีความร้อนในร่างกายของเรา แต่มูซังคิงมาเลกินแล้วไม่ร้อนนะคะ ประเทศจีนวิจัยออกมาว่าทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิง มันเป็นยานะคะ กินแล้วอ่ะจะไม่มี จะไม่มีผลให้ร่างกายอ้วน มีระบบเผาผลาญของเขาเยอะด้วยนะคะ มูซังคิงมาเล ประเทศจีนชอบบริโภคเยอะกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะคะ ของมาเลนะคะ อ่ะ เขาจะสั่งหมดเลยนะคะ ไปประเทศจีนทั้งหมดเลย ถ้าเป็นมูซังคิงนะคะ ส่งไปประเทศจีนทั้งหมดเลยนะคะ ผลโตได้มาตรฐาน เนื้อเหนียว ก้นแตก ก้นบานเฉ่งนะคะ ก้นบาน บานแบบเห็นเนื้อเลย เนื้อจะไม่เละนะคะ เนื้อจะไม่เละ อย่างสายพันธุ์อื่นเนี่ย ขั้วหลุด ก้นไม่ทันแตกนะคะ เนื้อของเขาเละแล้วนะคะ แต่มูซังคิงมาเลก็คือไม่เละ ส่งออกนอกได้ ใช้ระยะเวลาในการ อ่า อยู่ได้นาน หลังจากที่ผลสุกแล้วนะคะ มันดีกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะคะ สามารถ อ่า ส่งไปเนี่ย อายุของเขาสายพันธุ์อื่นอยู่ได้ เจ็ด วัน แต่มูซังคิงมาเลอยู่ได้ถึง สิบสอง วันนะคะ อันนี้คือข้อดีของมูซังคิงมาเล ผลโตมาตรฐาน เม็ดลีบด้วย เนื้อเหลืองเข้ม ราคาผลผลิตอยู่ที่กิโลละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทนะคะ บางที่ส่งไปประเทศจีนราคา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ผลกิโลละนะคะ อ่า แล้วทีนี้มูซังคิงที่บ้านเรานะคะ ผลของเขาจะเล็ก น้ำหนักผลจะอยู่ที่ อ่า ประมาณ หนึ่ง กิโล ไม่เกิน สอง กิโลนะคะ อันนี้คือมูซังคิงบ้านเราใบจะเล็ก ผลจะเล็กนะคะ ที่มาขยายพันธุ์บ้านเรา ผลจะเล็กนะคะ เล็กมากเลย มูซังคิง เขามีความเหนียวเหมือนกันนะคะ มีความหวาน มีความมัน มีความเหนียว เนื้อเหลืองเหมือนกัน สีอาจจะน้อยกว่า สีอาจจะน้อยกว่า อ่า ประเทศมาเลนิดนึง เพราะเขาเป็นเจ้าของสายพันธุ์นะคะ พื้นที่ของเขา เขาเอามาปลูก แต่บ้านเราเอามาปลูกปุ๊บที่สวนของดาวนะคะ เรามีผลทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลที่เราส่งขายให้ลูกค้าอยู่ปีนี้หรือทุกปีก่อนๆนะคะ มูซังคิงมาเลที่นี่ที่สวนเกษตรยุคใหม่ที่ดาวเอามาขยายพันธุ์นะคะ ที่อำเภอพนมนะคะ ตอนนี้ได้รับผลผลิตเป็นปีที่สองนะคะ ขยายพันธุ์ปลูกแล้วนะคะ ได้รับผลผลิตแล้วผลของเขาโตจริงๆ ผลไม่เล็กนะคะ เป็นเพราะต้นพันธุ์นะคะ ต้นพันธุ์ที่เราสั่งมาจากมาเลเนี่ยนะคะ ต้นพันธุ์น่ะใบของเขาเอามาที่เมืองไทย ปลูกแล้วใบก็จะโตแบบนี้ เพราะต้นพันธุ์มาจากที่นู่นเลยนะคะ ใบของเขาก็จะโตนะคะ แล้วทีนี้ปลูกแล้วผลก็จะโตด้วยนะคะ เนื้อนะคะ เนื้อมีความเหนียวเหมือนกันเลยนะคะ อ่าแต่ว่าถ้าเป็นมูซังคิงบ้านเรานะคะ ผลก็จะเล็กนะคะ มูซังคิงบ้านเราผลจะเล็ก เม็ดจะโตนะคะ เม็ดโตผลเล็กคล้ายๆทุเรียนบ้านนะคะ มูซังคิงที่เสียบยอดบ้านเรากินคล้ายๆทุเรียนบ้านนะคะ อ่ากินคล้ายทุเรียนบ้านเรานะคะ ทุเรียนที่มีเมล็ดเยอะๆนะคะ แต่เขาจะมีความหวานความมัน เนื้อเขาจะเหนียวอร่อยนะคะ มูซังคิงนะคะ อันนี้คือข้อแตกต่างนะคะ ราคาผลผลิตนะคะอ่าตัวมูซังคิงมาเลเราส่งออกนอกไม่ได้นะคะ ลูกผลเล็ก ผลแค่กิโลกิโลกว่าๆนะคะ บริโภคในประเทศไทยนะคะ ราคาผลผลิตกิโลละร้อยกว่าบาทนะคะอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทนะคะอ่าราคาก็จะถูกกว่า เพราะว่าลักษณะของของเขาเล็กกว่า เนื้อของเขาก็เม็ดไม่ลีบนะคะ มันไม่เหมือนของมาเลเม็ดลีบนะคะอ่าก็จะได้ราคาน้อยกว่า ทีนี้การปลูกนะคะ การปลูก อันนี้แจ้งไปแล้วนะคะ เนื้อ เนื้อ ใบ ลักษณะการหนาการเดี๋ยวแบบว่าลำต้นอะไรแจ้งไปหมดแล้ว การปลูก ปลูกของมาเลง่ายกว่า ทนกว่านะคะ เพราะว่ามูซังคิงมาเลเนี่ยเป็นทุเรียนเขาเจ้าของสายพันธุ์เลย เสียบยอดต้นกล้าทุเรียนป่ามาเลนะคะ เราจะได้ต้นพันธุ์ที่แข็งแรงโตไวนะคะ ทนสภาพอากาศทนโรคนะคะ เราไม่ต้องไปอะไรเขาเยอะ ปลูกแล้วยาก็ไม่ต้องฉีดเยอะนะคะอ่าป้องกันเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ ก็พอมูซังคิงมาเลไม่ต้องดูแลเยอะ โรคไม่ค่อยมีนะคะ โตไว โตไว ไม่ค่อยมีนะคะ เน้นนะคะคำว่าไม่ค่อยมีไม่ใช่ไม่มีเลย ทุเรียนมันคู่กับยาอยู่แล้ว มีทุเรียนต้องมียา มีปุ๋ยมียานะคะ ปุ๋ยน้ำยาคือขาดไม่ได้นะคะ ไม่ว่าเอามาจากไหน ไม่ว่าต้นพันธุ์สายพันธุ์อะไร ถ้าเป็นทุเรียนก็คือขาดสามอย่างนี้ไม่ได้ ปุ๋ยน้ำยา แต่เราจะใช้เยอะใช้น้อยอยู่ที่แต่ละสายพันธุ์นะคะ บางสายพันธุ์เนี่ยนะคะ ดูแลยากมาก อย่างหมอนทอง หมอนทองเนี่ยเป็นสายพันธุ์อะไรที่อ่อนแอที่สุดนะคะ ในแปลงเพาะของดาวนะคะ ในแปลงทุเรียนน่ะ หมอนทองก็ดูแลยากที่สุด แต่สายพันธุ์พื้นบ้านอย่างมูซังคิงมาเลอย่างพวกอ่ายาวลิ้นจี่พวกเนี้ยดูแลง่ายมาก ฉีดยาเดือนละครั้ง บางเดือนละไปได้ไม่ต้องฉีดนะคะ แต่ถ้าหมอนทองเลยเวลาไม่ได้เลย เดี๋ยวเพี้ยจักจั่นลงบ้าง เพลี้ยหอยบ้าง ใบแห้งบ้าง ใบไหม้บ้างนะคะอ่าเชื้อราบ้างนะคะ ขอบใบแห้งยอดเป็นก้านธูปบ้าง หลายเรื่องนะคะ ดีไม่ดีอ่ะน้ำเยอะนะคะ เป็นโรคใบติดอีกนะคะ โรคใบติดอยู่ๆใบร่วงเฉยเลยแบบนี้นะคะ อันนี้คือทุเรียนหมอนทองนะคะ เสียบยอดต้นกล้าทุเรียนบ้านทั่วไปบ้านเรานะคะ อ่าทีนี้อ่าการดูแลจะไม่เหมือนกัน มูซังคิงปลูกง่ายกว่า ปลูกทิ้งไว้ ปลูกทิ้งไว้ฤดูฝนปลูกทิ้งไว้ไม่ต้องรดน้ำกลับไปดูเนี่ยที่สวนเนี่ยไม่ตายนะคะ ยังสามารถโตได้ตามปกติให้แค่ปุ๋ยนะคะ อันนี้คือข้อดีของมูซังคิงมาเลเพราะเขาเป็นทุเรียนภูเขา อยู่บนภูเขาประเทศมาเลเป็นภูเขาไฟมีความร้อนสูง และไม่มีใครไปรดน้ำให้ด้วยเพราะมันเป็นทุเรียนภูเขา เขาจะไปเก็บผลผลิตก็ต่อเมื่อผลมันร่วงลงมา ที่โคนต้นนะคะ ถึงจะไปเก็บมานะคะ จะดูแลง่ายแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจต้นพันธุ์นะคะอ่าอันนี้ดาวแจ้งรายละเอียดไปทั้งหมดแล้วนะคะ ลูกค้าฟังในคลิปเรียบร้อย ถ้าสนใจนะคะ ทั้งรวมราคาอะไรเรียบร้อยแจ้งไปทั้งหมด ทั้งลักษณะผลลักษณะเนื้อลักษณะใบลำต้นการปลูกการดูแลนะคะอ่าลูกค้าสนใจ add ไลน์เข้ามาสั่งทางไลน์ได้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เข่งละห้าร้อยบาทตามที่แจ้งไปนะคะ สนใจนะคะ เรามีบริการจัดส่งทั่วไทย หกล้อ สิบล้อ สิบล้อพ่วง รถกระบะรั้วนะคะ อยู่ที่จำนวนต้นนะคะ บริการจัดส่งทั่วไทย ส่งแบบรถนะคะ ส่งถึงบ้านทั่วประเทศทุกพื้นที่ ส่งหมอกลองไปรษณีย์บางพื้นที่ส่งถึงบ้านไม่ได้ ส่งกล่องเคอรี่ส่งถึงบ้านทั่วประเทศทุกพื้นที่นะคะอ่าอันนี้รายละเอียดแจ้งไปหมดแล้วอ่าแจ้งอีกนิดนึงนะคะ ทางร้านของเราเกษตรยุคใหม่ เราไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าอ่าลูกค้าท่านไหนอ่าเป็นลูกค้าประจำก็จะรู้ เจ็ด ปีการขายออนไลน์ไม่มีบริการเก็บปลายทาง เพราะว่าทางร้านของเราส่งของเยอะมากในแต่ละวัน ส่งหลายช่องทาง กล่องเคอรี่ กล่องไปรษณีย์นะคะ แล้วก็อ่ารถนะคะ ทีนี้ออเดอร์มันจะวุ่นวายมากในระบบเราจะไม่มีเวลามาเช็คยอดตอนเย็น เพราะตอนเย็นปุ๊บเราต้องรับออเดอร์อีก ตอนเช้าเร่งจัดส่งของตอนเย็นต้องส่งเลขพัสดุ ตอนค่ำส่งเลขพัสดุรับออเดอร์ต่อแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้ในระบบมีปัญหาถ้าเราไปเก็บปลายทางต้องเช็คยอดแต่ละวันด้วยนะคะ ของระบบการจัดเก็บนะคะ ทีนี้การจะส่งแบบรวดเร็ว สอง วันทั่วไทยถึงนะคะ ไม่เกิน สาม วันแบบนี้ลูกค้าจะได้ของรวดเร็วต้นไม้ไม่ตายไม่เหี่ยวไม่เสียหายด้วยนะคะอ่าถ้าที่ไหนส่งไปมันอุบัติเหตุจริงๆก็คือหักแห้งเสียหายลูกค้าถ่ายคลิปถ่ายวิดีโออ่าส่งมาทางไลน์ในวันที่รับของนะคะ รับของปุ๊บถ่ายส่งมาในวันนั้นเลยนะคะ เราเคลมต้นใหม่ให้ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายทุกกรณีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ทุกกรณีเราเคลมใหม่ให้ลูกค้าเลยนะคะอ่าทีนี้อ่าถ้าลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ถ้าอ่าที่ไหนบอกว่าร้านเกษตรยุคใหม่เนี่ยแอบอ้างนะคะ เก็บปลายทางได้เลยได้ส่งของไปแล้วแบบนี้นะคะ ทางไม่ใช่ทางร้านของเรานะคะ ทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ไม่มีเลยจริงๆไม่เคยเก็บด้วย ของเราจะโอนเงินก่อนทั้งหมดนะคะอ่าเลขบัญชีจะมีสองเลขบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์วิภาพรคีรีมา แล้วก็อ่าภัครนันท์จันปานนะคะสองเลขบัญชีเท่านั้นการโอนเงินนะคะ เราก็จะแจ้งไปทางไลน์รายละเอียดให้ลูกค้าทราบอีกรอบหนึ่งจากที่ลูกค้ามาสั่งซื้อนะคะอ่าใครสนใจสายพันธุ์นี้นะคะ add ไลน์หรือว่าโทรเข้ามาหาดาวได้เลยนะคะ